ก่อนที่ เราจะไปเล่นเนื้อเรื่อง
14 Studio.
Persona 5 ต่อก็เรามานั่งดูอะไรที่น่าสนใจกันดีกว่ามั้ง พี่ไปเจอคลิปนี้มา ไม่รู้นะคือพี่เห็นว่าไอช่องเนี้ยมันทำหลายคลิปแล้ว แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นคลิปแบบ compilation ก็คือรวมทุกคลิปที่มันคิดว่าดีที่สุดเท่าที่มันเคยทำไว้มานะมันก็คือคลิป Dragon Ball Ultimate Best Fusion Compilation ก็คือโกคูฟิวชั่นกับอะไรก็อร่อยอะไรแบบนั้นนะ <laughs> ไม่ใช่เฉพาะโกคูหรอกนะ จริงๆมันคือแบบการฟิวชั่นในดราก้อนบอลน่ะฟิวชั่นกับอะไรก็อร่อย อะไรประมาณนั้นแหละ อ๋อนี่เขาน่าจะแบบเอาตัว basic basic มาก่อน เมื่อย้ำช้ารวมกับเทนชินทางไง เชี่ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว โรนัลโดกับเมสซี่ ฟิวชั่น ฮ่า มันใครวะเนี่ย คูริลินกับพิกโกโลเนี่ยนะ ฟิวชั่น ฮ่า เหมือนเดนเด้อะ เยโต้เดี๋ยวนะ จิเลนธานอสเหรอ โอ้โห เยเค แม่งโคตร ultimate เลยนะกูไม่ตัดเลยนะฮะ ลอร์ดเวด้า กับแบล็กโกคูกันเหรอ ลอร์ดเวเดอร์เป็นโกคูเวเดอร์ ไอเชียมี lightsaber ด้วย เป็นแบล็กเวเดอร์อะไรอย่างเงี้ยป่ะ โกฮังเดี๋ยวนะโกฮังกับบีเดลผัวเมียดิ
No tiene nada de malo.
มารวมตัวกันเถอะผัวเมีย เดี๋ยว ไอ้เหี้ยคือเมื่อกี้คือมันเป็นผัวเป็นเมียฟิวชั่นกันแล้วออกมาเป็นปังที่เป็นลูกได้ยังไงวะ โบรลี่กับพิโกโร่ ใส่ ฮะ คือโบลี่ รวมกับพิโกโร่ที่ตัวเขียวรวมกันเป็นบล็อกโคลี่ เหี้ยอะไรวะเนี่ย ก็พิกโกโร่บล็อกโคลี่เดี๋ยวโกคูกับเซนเซย่านี่คือเซย่า ตัวอะไรวะเนี่ย เรียกโกคอสเจโด เอาใต้สติงด้วย รวมกับโกฟิเซอร์ ได้ชื่อจริงกลับมาแล้วสินะ ตัวเฮียอะไรเนี่ย ซุปเปอร์ไซย่ากับเซลดา รวมฟิวชั่น ซุปเปอร์เซลดายังไงนะ ฮะโกคูรวมกับ รวมนี่มัน Jesus Jesus กลายเป็นซุปเปอร์ Jesus ข้าคือพระเจ้ายังไงล่ะตัวอะไรวะนะ ฮะ เดี๋ยว <laughs> นี่มันไอ้อะไรนะเฟรดดี้แล้วก็ไอ้ เขาเรียกชื่ออะไรเจสันป่ะ ฟิวชั่นจะกลายเป็นตัวอะไร ข้าคือโคตรนักฆ่าฆาตกรที่มีทั้งดาบหน้ากากแล้วก็ เล็บยังไงล่ะ ไม่น่าเลือกรวมกับยำช้าเลย ผัวกับเมียนี่จะเล่นมุกโกเทนหรือโกฮังหรือเปล่าเนี่ย จีจี้กับโกคูรวมกันเป็น โกฮังยังไงล่ะ เฮ้ย ไซย่ารวมร่างกับไอ้ลิงจากเซลดา จะกลายเป็นอะไรอะซูเปอร์เซนเซลดาเหรอฉันก็คือเซนเซลดาเป็นกอเขียวด้วยน่าจะมีโล่นะถ้ากอเขียวเนี่ย แม้แต่โล่ที่แข็งแกร่งที่สุดก็ยัง วะ เบจิต้ากับเชรค ทำไมต้องเป็นเชรควะ ฉันก็คือ เอ๊ะ เอ๊ะ นานี้ ฮะ บักบัดดี้ รวมกับเทพทำลายล้าง ไม่นะ โกเทนต้องรวมในร่างซุปเปอร์ไซย่าด้วย อ๋อ เฮ้ยซูเปอร์แมนเชี่ยอะไรเทียมทานเลยนะ โกคูกับซูเปอร์แมน รวมเป็นซูเปอร์แมนโกคูโอ้โหชุดแม่งทุเรศมากเลยอะแต่ถ้าแบบถ้าเอาตามสเกลพลังนะแม่งจะโคตรแข็งแกร่ง โกคูกับคา ฮะ อันนี้ ทำไมก็การที่โกคูรวมกับคามันจะกลายเป็นออปติมัสพามได้วะ เฮ้ยเชี่ยโอ้โหนี่มันเป็นการ cooperate ระหว่างสุดยอดพระเอกของจำสองคนเลยนะโกคูแล้วก็นารุโตะฟิวชั่น ฮ่า ฉันก็คือโกรุโตะยังไงล่ะ จะเก่งขนาดไหนวะเนี่ย อุ้ยมาตาละเมื่อกี้ฉันรวมร่างกับตัวดีไปแล้วเอาตัวร้ายบ้าง ไปเลยมาตาระ โกตาร่ามา โกคูทิมิเน่สังสาระเหรอ ลูฟี่ โอ้ ฟิวชั่นฮ่า ฮะ ทำไมโกคูกับลูฟี่รวมกันถึงเป็นกูฟี่วะ อันนี้มันแปลกๆนะ โค โม ทำไมต้องเป็นโกคูที่เปลือยวะอุจจาตามาก มึงก็เอาเป็นผิวสีขาวของฟรีเซอร์ไปสิอะไรวะเนี่ย เหี้ยแล้วเนี่ย อิวจัน แกเป็นกบร้องไห้มันชื่ออะไรนะเฟอะไรเฟเฟอะไรปะวะ สมองบินหมดแล้วตอนนี้อุ้ยไปเลย Street Fighter ริว รวมกับโกคูแล้วเราก็คือ โกริวยังไงล่ะพวกควิสอะเฮ้ย โกคูไซตามะ วันพัน ไม่นะ ในเมื่อหัวมันไม่ร้อนอะความแข็งแกร่งมันก็ไม่มีแล้ว โอ้ ไม่มีใครเอาลง ฆ่าไม่ตาย ดูแลพี่เป่าทีไม่เอานะ โกคูโทมัส จอร์ซีน่ะตื้อตื้อตื้อ เมื่อกี้ก็งงว่าเอ๊ะมันใครวะเมื่อกี้คือแบบโกคูรวมร่างกับจอห์นซีน่า and his name is John Cena ตื้อตื้อตื้อโกคูกับสปองบ๊อบ เอามาเลยสปองบ๊อบอีก็ได้ก็ได้สาวสีจังเนี่ย วู้ฮู้
Now I am the master.
Now I am the master. <laughs> โกคูกับมาริโอ เอาไปเลยได้ยินกันว่านายเป็นพระเอกของ Nintendo สินะ ได้เลย ฉันก็คือ
It's me.
It's me It's me เป็นโกคูที่จมูกใหญ่มากอ่ะ ฉันก็คือมาริโอฉันก็คือเบจิต้าไงแล้ว มาเลย เป็นเบจิต้าจมูกใหญ่อะ <laughs> แล้วตาใสแป๋วเลย <laughs> น่ารักอ่ะ เฮ้ย โกคูกับ Minecraft Fusion ฉันก็คือโกคูในเวอร์ชัน Minecraft ยังไงล่ะโกคูเหลี่ยมอะ ฟิวชั่นอะ บูกับซาตานเป็นโอ้โหบูรสุลต่านบูรตานทำไมต้องมีขนด้วยวะขนที่แขนขนที่อก Minecraft กับเบจิต้ารวมร่างกันเป็น เบจิต้าเหลี่ยมยังไงแล้วแล้วทำไมตัวม่วงเลยวะเนี่ย ทำไมโกคูอันนี้มันหนวดเฟิร์มจังวะ มันไปติดก่อนไหนมาเนี่ย ฮะ สนูปด็อกอย่างนั้นเหรอ อะไรกัน แต่หน้าไม่เหมือนสนูปด็อกจริงนะ เออว่ะ อาราเน่ อาราเน่กับโบรรี่อย่างนั้นเหรอ <laughs> มันจะกลายเป็นอาราเล่กล้ามโตปะเนี่ยโอ้โห
なんだこいつは。
นั้นได้เคยเสือ <laughs> ชิคือกล้ามมันน่ากลัวมากแต่แบบตายอย่างแบ๊วเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย โลกแตกยาเมโร ปล่อยอาราเล่ไป เดด พู ล
Yeah, that's really hard on your knees.
เดด พูลกับ
So what? You're like,
ฟรีเซอร์เนี่ยนะ ตัวอะไรวะนะ
Let's dance. That came out wrong.
เฮนไตคาเมนดาทำไมวะเดดพูลกับฟรีเซอร์ถึงเป็นเฮนไตคาเมน ได้ยังไงวะ โอ้โห โซนิกกับโกคู ไปพี่นอนแล้วฝันดีครับน้องเต้ ไปเลยวันนี้เล่นเกมเล่นสิ อ๋อฉันเร็วยิ่งกว่าใครบอกเลย โอ้ Nintendo cooperate กับเซกาเชี่ยไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนน่ะเฮ้อ
You're over!
นี่เป็นการร่วมมือกันของ Nintendo กับเซกาอย่างไงล่ะฮะ ซานตาคลอสอย่างนั้นเหรอ เป็นซูเปอร์ซานตาคลอสสามารถบินไปส่งของขวัญให้เด็กๆได้ทั่วโลกภายในพริบตา
悪いが
โทษทีนะ
貴様のデータもあったんだな。
ปีเนี้ยของแกน่ะจะต้องสุดยอดแน่โอ้โหหมดแล้ว ในที่สุดก็หมดสักที หน้าชาปากชามือชาแม่งชาหมดเลยอ่ะไอ้เหี้ยคืออาการเย็นคอไม่มีอยู่จริงอ่ะตอนเนี้ย จบสักที สมองได้พักแล้ว